น้ำจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ น้ำตกอยู่ชนบทบ้านข่อยก็มีฟีลบรรยากาศส่ำนี้ล่ะ เป็นจั่งใด นี่คือน้ำตกนะจ๊ะ บ้านข่อยจ้ะ โอ้ย สุดยอด สุดยอดจ้ะ เป็นลำห้วยลำคลองจ้ะ สวยงามมากๆ เก็บฟีลบรรยากาศชนบทอยู่บ้านข่อยมาให้หมู่เจ้าเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ นั่น โอ้ น่ะ สวยงามมากๆ อืม นี่เลยจ้ะ วิวน้ำตกบ้านค่อย ชนบทเฮานี่ก็มีสถานที่ความสุขหาด้วยตัวเองจ้ะ บ่ต้องให้ผู้ใดมาหาให้ความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเป็นคอนเทนต์หรือเป็นมีความสุขเบิดจ้ะ ถ้าเราจะมีไอเดียคิดหรือว่าวางแผนสำหรับให้ตัวเฮานี่มีความสุขจ้ะ จังนี้ก็อยู่ชนบทนะคะ แต่เราก็สามารถมาทำให้ตัวเองคือสิ่งที่เราชอบอยู่ที่ไหนก็มีความสุขจ้ะ สิ่งใดที่เราชอบ สิ่งนี้ล่ะที่จะมีความสุขได้จ้ะ อยู่นี่ก็คืออยู่ อยู่ชนบทแต่ทำให้ใจเรามีความสุขขึ้นมาได้นะคะ บ่ต้องไปต้องการอิหยังมากมายจ้ะ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการบางครั้งมันก็บ่สมหวังก็สิทำให้เรามีความทุกข์ได้ค่ะ เป็นวิวบรรยากาศสุดยอดมากๆจ้ะ เป็นชนบทอยู่ที่อยู่กาฬสินธุ์จ้ะ กาฬสินธุ์พุ่นนก นก เดี๋ยวจะไปเบิ่งนกจ้ะ ไปถ่ายดูนกให้ดูนะคะ นกอยู่วางนั่นจ้ะ นกมีแต่ตัวใหญ่จ้ะ นี่ก็คืออยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาของเรานะคะ เราต้องเดินไปถึงจะได้ เดี๋ยวนกสิแล่นหนี บินหนี โอเคจ้า